ควบคุม
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาในเกมเก้าเกไทย
ผมหนึ่งรอบ
อะไรอีกโอ้ยเหนื่อยแล้ว
ใจเราคิดว่าเขาคงไม่มี
เป็นบาร์บี้นี่บาร์บี้นี่
แถวนั้นแล้ว
เอารองเท้าหลุด รองเท้าหลุด แล้วไพ่อยู่ไหนโอ้ยเขาชนะเฉย
บาร์บี้ จะดู เด็กเล่นกันเหรอ
จะผ่านหรือหมอบ ผ่านหรือหมอบ
ระวังหลังแล้วก็เป็นสี่แยกผมต้องมองรถซ้ายขวาแล้ว
เอ้ย
ผ่านอัตโนมัติ
บาร์บี้อย่ามาลองมุงสิดูแบบนี้ก็พอมัน ไอ้น้ำไม่ได้
สู้ เมื่อวานได้ไพ่7แต้ม
ไอ้นั่นด้วยนะบาร์บี้ บาร์บี้
ยุย
บาร์บี้
อันนี้ก็ไปได้ใกล้9แต้มด้วย
แต่บาร์บี้ไม่บาร์บี้
แต่สกุลตัดสินใจ
นี่
ผมมารอบที่สามผมก็โดดสวนไปอีกแต่คราวนี้พลิกลงด้านข้างคราวนี้หมดปัญญาถ้าพูดถึงคุณทำอะไรผมไม่ได้แล้ว
บาร์บี้บาร์บี้ใจร้อนแล้วเหรอ เนี่ยตีบาร์บี้หน่อย
คนบริเวณนี้เริ่ม
เจ็บนะ
เริ่มให้ความสนใจกัน
ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยพี่คิดว่าเป็นรถล้มปกติอย่างเงี้ยก็สามรอบชนล้มรอบนึงแล้วก็ขับชนซ้ำอีกสองรอบ
ชนมาแล้วแล้วทีนี้เขาก็ ชนซ้ำอีกแล้วย้อนกลับมาก็มา
ดีขอรีบเพียงเท่านี้นะ
ตรงนี้สามครั้ง
ได้ยินแค่ว่ามึงแกล้งกูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้พี่เขาชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลงมา
เปลี่ยนห้อง
หน้าด่าเขาก็ขับรถออกไปเลย
ล็อกเอาท์นะครับทุกคนขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ดีที่ว่ามีสติทุกอย่างไม่ได้ตกใจกับอาการ โดนชนหรืออะไรมากมายที่ดูเหมือนไม่เป็นไรเพราะว่าเป็น